ครับสวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ ทำคลิปตัวชงกาแฟไปแล้ววันนี้ก็ ตอนนี้จะมาชงชาเขียวนะครับชาเขียวบ้าง มาลองดูนะ ชาเขียวสำหรับ เด็กๆนะครับหรือว่าทานเองก็ได้นะครับว่างๆทานกาแฟมากไปมันก็ไม่ดีเนาะ เป็นชาบ้าง ทีนี้อุปกรณ์วันนี้ที่จะชงชาเรามีอะไรบ้างนะครับก็นี่คือผงชานะครับ ผงชาตัวนี้ก็หาซื้อได้นะครับตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่อันนี้ผมใช้ของ ยี่ห้อหนึ่งนะ แต่ให้บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับ inbox ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาเป็นการโฆษณา นะแล้วก็จะมี <coughs> ตัวนี้คือครีมผสมนะครับหรือนมนะครับเราผสมไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผงนะผงผสมนะครับแต่นี่ผมใช้ของอโรมานะครับ โอเค นะเราจะชงด้วยเครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย นะครับอยู่บ้านต้านโควิดชงชาเขียว
ให้ลูกๆกิน
<laughs> นะครับ วันนี้จะให้ลูกสาวนะลองชิม ปกติ ก็ไป ที่ปั๊ม วันนี้ก็อยู่บ้าน เบ้าชง ก็จะใช้เบ้าชง2ช็อต มาเริ่มกันเลย โอเค เราก็ตักนะครับตักผงชานะครับผงชาเขียวเนี้ยนะครับใส่เบ้า ชิวๆอยู่บ้าน ชงเองเลยไม่ต้องออกไปไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
ไม่ต้องเต็มมากนะ
แค่นี้พอไม่ต้องเต็มมากนะ
เต็มมากแล้ว
เอาแค่ นี้พอนะครับแล้วก็ เราก็ กดให้มัน ให้หน้าชาในเบ้าเนี่ยเสมอกันหน่อย โอเคแค่นี้เองนะครับง่ายๆสบายๆชิวๆ โอเค เสร็จแล้วนะครับอ๋อโทษทีเดี๋ยวเราต้องเดนน้ำทิ้งนิดนึงเพราะเมื่อสักครู่นี้ผมชงกาแฟไปนะก็ล้างหัวนิดนึงก่อนนะ กดน้ำล้างหัวนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวผงกาแฟเนี่ยผงกาแฟมันจะติดที่นี่อยู่ นะครับแล้วมันจะเข้าผสมกับชาเขียว เราก็ เดนทิ้งไปก่อนนะครับ กดคับเดียวเนี่ย
ประสบการณ์จากการเปิดร้านกาแฟ
จริงเมื่อก่อนผมเปิดร้านกาแฟนะ <laughs> แต่ว่ามันยุคนี้ช่วงนี้มันนะ ทำเองอยู่บ้านดีกว่า โอเค เรียบร้อยนะครับเราก็ <coughs> นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ล็อก ชวบชวบมา โอเค นะครับกด2นี่ครับ2คัพนะครับ แล้วก็พอน้ำไหลนิดนึงพักชาก่อนนะครับ พักชานี้ให้ ก็เรียกว่าให้น้ำร้อนเนี่ยนะครับมันเข้าไปในตัวเบ้า ของตัวชานะครับผงชา ก็เรียกเพื่อต้มนะครับ ประมาณสัก 10-15 วินาทีนะครับแล้วเราก็กดสตาร์ทใหม่มันจะได้ความหอม ของชา
ทีมขยะ
มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนี่ก็ประมาณ
ก็อย่างนี้สิ
โอเคประมาณนี้นะครับประมาณ 10-15 วินาที นะครับแล้วก็กดสตาร์ทใหม่ คราวนี้มันจะได้ความหอมของชา มาแล้วครับ แม่ <coughs> กลิ่นชาออกเลยนะฮะมันจะมีความหอมนะครับ น้ำร้อนก็ร้อนได้ดีนะครับ ควันนี่ออกชิวเลย นะครับก็อย่างนี้นะฮะอยู่บ้านเราก็ทำ ทานเองได้ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชานมนะครับแต่วันนี้เราจะทำชาเขียว นะชาเขียวเย็น จะมีน้ำแข็งหรอตัวนี้ คุณแม่ไปเอาน้ำแข็งมาหน่อยสิ ได้แล้ว มันก็จะได้น้ำชาเนี่ยประมาณ4ออนนะครับ จะได้น้ำชาประมาณ4ออน โอเคไหมนะก็ได้น้ำชามาแล้วเรียบร้อยแล้ว4ออน ที่เราจะมาใส่ นะครับ ใส่ครีมผสมครีมผสมตัวนี้ก็ นี่ก็ผสมเก็บไว้นะครับเป็นสต็อก
เฮ้ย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 อันนี้เข้าอันนี้เข้าได้
ใส่ครีมผสมไว้ ชึบ ใส่ไป2ออน นะจ๊ะโอเค2ออน โอเค เตรียมไว้นะครับ ที่เราได้ น้ำชามาแล้ว โอเค น้ำชามาแล้วเราก็จะมาใส่ ไหนล่ะผงชาเราไปไหนแล้ว นะครับเดี๋ยวผงชาหายซะแล้ว ผงชาอยู่ไหน
สีชมพู
โอ้โห สีสดใส นี่ผงชานะครับใส่ไป2ช้อนนะครับ2ช้อน 2ช้อนพูนๆนิดนึงนะครับ แต่พูนมากนะเดี๋ยวมันแรงกันไป <coughs> ประมาณนี้นะครับผงชา ใส่ประมาณนี้นะครับผงชาใส่ประมาณนี้2ช้อนชาพูนๆหน่อย โอเค อุ้ย ปิดยาก โอเค แล้วเราก็คนนะครับ ชงให้มัน เรียกว่าให้มันนัว ชงมันก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าชงให้มันเข้ากัน กับตัวน้ำชาครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ นี่นม เข้าไปเพื่อความหวาน หวานหอมนะจ๊ะ เราก็จะได้ชาเขียวแล้ว ก็จะได้ความฟิน ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ กิจกรรม ช่วงนี้ อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน ต้านโควิด เราก็มาชงชาเขียว หลังจากที่กาแฟไปแล้วก็มาชาเขียว เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่แก้ว โอ้โห แก้วสวยมากนะ แก้วไวน์ <laughs> น่าจะอร่อยนะ นี่เลย นะ ใครมียติก็ใส่ยติไว้นะครับ
ชิม
โอเคไหม โอ้โห ชาเขียว เดี๋ยวลองชิมเลยนะ ลองชิมเลยนะ
ต้องให้ลูกสาวชิม
โอ้ ฟิน ให้ลูกสาวชิมบ้างดิ โอ้โห พรีเซนเตอร์เรา โอ้โห ฟิน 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 <laughs> ฟิน ฟิน เป็นไง
ลืมตาไม่ขึ้นเลยอร่อย
โอ้ยลืมตาไม่ขึ้นเลย อร่อยจัด
เยี่ยม
เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม
เยี่ยม
โอเค โอ้ย คลิปนี้ก็ ชาเขียว เย็นนะครับ ทาน ชงเองที่บ้าน
กินเอง มันเก่งขบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย